แม่ไอซ์ ปรีชญาตอบปมลูกสาวคิดสั้น ขอร้องอย่าให้ฉายาไซยาไนด์ แม่ไอซ์ ปรีชญาตอบชัด ปมลูกสาวคิดสั้น เล่าปัญหาถาโถมนางเอกสาว ไม่ใช่แค่เรื่องแฟน ขอร้องอย่าให้ฉายาไซยาไนด์แฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม หลังจากที่ช่วงค่ำของวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา ไอซ์ ปรีชญาต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วน เมื่อคุณแม่บังอร คุณแม่ของนางเอกสาวพบว่า ไอซ์ ปรีชญานอนอยู่บนที่นอนแบบไม่มีสติแล้วโดยคุณแม่บังอรได้เปิดเผยช่วงหนึ่งกับอมรินทร์ทีวีว่าก่อนที่จะเข้าไปพบนั้น ลูกสาวได้มีการส่งข้อความมาบอกตนว่าไอซ์รักแม่นะ ซึ่งตนเองอยู่ชั้นล่างและลูกสาวอยู่บนห้อง ทำให้ตนเองไม่สบายใจและขึ้นไปดู ก็เจอภาพลูกสาวนอนไม่มีสติแล้ว จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นตอนนี้ไอซ์ ปรีชญายังรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU โดยมีคุณพ่อเฝ้าอยู่ เนื่องจากคุณแม่ไม่สบาย เลยกลับมารอฟังอัปเดตอาการอยู่ที่บ้าน พร้อมทั้งยังเล่าว่าช่วงนี้ไอซ์ ปรีชญามีความเครียดสะสม ทั้งเรื่องที่มีปัญหากับแฟนหนุ่ม เรื่องความไม่เข้าใจ การพูดที่อาจสื่อสารกันไม่เคลียร์ พร้อมทั้งเรื่องที่จะโดนดำเนินคดี งานที่โดนยกเลิก และละครที่โดนเลื่อนออกไปด้วยตอนนี้ไอซ์ ปรีชญาเป็นคนที่แบกรับภาระทางบ้านคนเดียว ก็ยิ่งทำให้เขากดดัน เครียด แพนิคด้วย แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นห่วงอาการของไอซ์ ปรีชญาก่อน ซึ่งเมื่อนักข่าวสอบถามว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจากการคิดสั้นหรือไม่นั้น คงไม่ได้ขนาดนั้น แต่อาจเป็นด้วยสภาพร่างกายของเขา แม่บ้านบอกว่าเอาข้าวขึ้นไปให้เขาทาน ก็เหมือนแมวดม แทบไม่แตะอาหารเลยเขาทานไม่ลงและอาการซึมเศร้าเขากลับมา เพราะเขายังไม่หายจากมัน ถึงจะไปหาหมอก็ตาม เวลาไปคุณแม่ก็ไปด้วย ซึ่งคุณหมอได้วินิจฉัยว่าอาการของลูกสาวตนเป็นลักษณะแพนิค วิตกกังวล ยังไม่ถึงขั้นที่อยากคิดสั้นขนาดนั้น คุณแม่บังอรระบุนอกจากนี้คุณแม่บังอรยังบอกอีกว่าเคยถามกับทางคุณหมอเหมือนกันว่าสาเหตุของอาการที่เกิดขึ้นกับลูกสาวเกิดจากอะไร คุณหมอก็ได้บอกว่าอาจจะเป็นการตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงของครอบครัว จากที่เมื่อก่อนมีทุกอย่าง แต่คุณพ่อคุณแม่เกิดภาวะธุรกิจล้ม ต้องมามีหนี้100 ล้าน อาจทำให้เขาตั้งรับไม่ทันในตอนนั้น เลยเป็นปมในใจเขาจนถึงตอนนี้คุณแม่บังอรยังบอกทิ้งท้ายอีกว่าสิ่งที่อยากฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันเบาๆได้ไหม บางทีการที่คุยคอมเมนต์หรือกล่าวหาลูกสาวตนว่าเป็นคนใจร้าย ซื้อไซยาไนด์มาทำไม หรือไม่เข้าใจเจตนาการสั่งซื้อ สิ่งเหล่านี้ทำให้ฆ่าเขาได้เลยนะ ทุกคนไม่ได้มีใครทราบว่าครอบครัวตนต้องเจออะไรบ้าง ขอความกรุณาอย่าโจมตีหรือกล่าวหากันเลย หรือเรียกลูกสาวตนว่าไอซ์ไซยาไนด์ซึ่งมันแรงมาก และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ลูกสาวตนเมื่อได้เห็นก็จะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เขาไม่ได้นอนมา 2-3 วันแล้ว ทานข้าวก็ทานไม่ได้ ขอร้องเถอะค่ะ เห็นใจพวกเราบ้าง